ยิ่งใหญ่สมพระเกียรติกับงานเดินเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ลูกหลานชาวฝั่งธนพร้อมใจร่วมกันจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี โดยในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม เป็นวันคล้ายวันปราบดาภิเษกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระมหากษัตริย์ผู้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อแผ่นดินไทย ในการกอบกู้เอกราชและรวบรวมบ้านเมือง ให้มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นจบจนถึงปัจจุบัน
การจัดงานเดินเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับสืบเนื่องมาจากเมื่อสมัยเราเรียนหนังสือเราก็เห็นวิธีการเนี่ยเดินเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมา ซึ่งเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีของท่านที่มีต่อแผ่นดิน ทำให้เราเกิดความซาบซึ้ง และเราก็อยากจะจัดงานนี้จนเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาเนี่ย เราก็คิดว่าเราจะจัดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินนี้ให้กับชาวธนบุรี ไม่ได้ของคนใดคนหนึ่งความพิเศษในงานปีนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากชุมชนและภาคประชาชนหน่วยงานราชการก็ให้ความสำคัญคณะครูโรงเรียนแต่ละโรงเรียนที่อยู่ในฝั่งธนบุรีเนี่ยก็จะมารวมตัวเดินเทิดพระเกียรติไปวางพานพุ่มที่วงเวียนใหญ่
การจัดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับเป็นกิจกรรมที่มีการจัดขึ้นทุกปีในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ซึ่งเป็นวันปราบดาภิเษก ของท่านนะครับเราได้เห็นภาพการความร่วมไม้ร่วมมือของชุมชนในพื้นที่เขตธนบุรีที่ออกมาร่วมกันเดินเทิดพระเกียรติจัดขบวนการเดินเนี่ยอย่างยิ่งใหญ่มีการแสดงมหรสพมากมายตลอดเส้นทางการเดินเราก็มีความรู้สึกภูมิใจนะที่ได้ทำงานถนองคุณของท่านแล้วก็เห็นความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกภาคส่วนของภาคประชาชนเนี่ย เราก็รู้สึกอิ่มเอมใจนะครับ
วันนี้จะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจะแสนสาหัสอย่างไร เราจะนำทัพกัน
ผมรู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานแห่เทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พวกเราก็ได้มารวมตัวกันอย่างนี้กันทุกๆปี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั้นเป็นผู้ที่กู้ชาติกู้เมืองมาให้เรามีแผ่นดินอยู่กันจนถึงทุกวันนี้ ทุกๆปีพวกเราก็จะมารวมกันอยู่สถานที่แห่งนี้แล้วก็ไปที่ลานพระบรมรูปทรงม้าที่วงเวียนใหญ่ที่ลานพระเจ้าตากครับ
วันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของเราชาวธนบุรีนะครับและชุมชนทั้งสิบเอ็ดชุมชนที่จะมาร่วมงานระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับวันนี้รู้สึกยินดีมากนะครับที่มีหลายภาคส่วนไม่ใช่แต่ภาคชุมชนอย่างเดียวนะครับมีหลายภาคส่วนที่มาจากหลายพื้นที่ในประเทศไทยแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดถึงคือคนที่ประสานงานในการร่วมงานร่วมแรงจัดงานเนี่ยเป็นภาคประชาชนคือคุณพิสารภูมิพิจิตรหรือให้หลอตลาดพลูครับได้ร่วมแรงร่วมใจเป็นสื่อกลางในการรวบรวมภาคประชาชนและภาคธุรกิจภาคต่างๆรวมกันเพื่อเดินเทิดพระเกียรติในวันนี้อย่างนึงที่ฝากให้ภาคหน่วยราชการนะครับได้เห็นความสำคัญในวันนี้ให้มากขึ้นนะครับเราอยากให้เป็นภาพที่ใหญ่ยิ่งใหญ่ของของประเทศทั้งหมดนะครับ
ความรักความศรัทธาตลอดจนความจงรักภักดีที่มีของลูกหลานชาวฝั่งธนได้ถูกหลอมรวมและแสดงออกผ่านทางริ้วขบวนเดินเทิดพระเกียรติที่ถูกจัดตกแต่งขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ทรงคุณค่าและสมพระเกียรติซึ่งในครั้งนี้ได้มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของสถานที่โดยขบวนนั้นเริ่มขึ้นที่วัดราชคฤห์วรวิหารซึ่งเป็นวัดที่มีเรื่องราวเกี่ยวพันทางด้านประวัติศาสตร์ที่สำคัญ
การที่จัดงานที่วัดเนี่ย ก็ได้ความรู้สึกของอาตมาและก็ของชาวบ้านนะญาติโยมแถบนี้ ก็มาคิดว่าเออ วัดนี้ก็เป็นวัดประวัติศาสตร์ พระเจ้าตากสินมหาราชพ่อพระยาพิชัยดาบหักเป็น ผู้ที่ได้กอบกู้เอกราชชาติไทยของเราขึ้นมา ซึ่งในฐานะที่ว่าเป็นลูกหลานของท่าน ก็จึงเป็นสาเหตุที่ ชาวบ้านทั้งหลายก็เลยชักชวนกันว่าเออ เราควรจะจัดงานเทิดพระเกียรติ ให้แก่พระองค์ท่าน ให้เป็นที่ประจักษ์แจ้งแก่บรรดาพุทธศาสนิกชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเยาวชนของเราในปัจจุบันนี้ ส่วนที่สองก็เปิดโอกาสให้ชาวบ้าน เขาได้มี รายได้ก็คือมาทำมาค้าขายกัน เพราะว่าใน ตอนช่วงนี้เนี่ยเศรษฐกิจไม่ค่อยดี ก็เลยเป็นการเปิดโอกาสให้ชาวบ้านเขามีส่วนร่วมด้วย นะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือสาธุชนทั่วๆไปก็จะได้ร่วมกันมาบันเทิงเฉลิมฉลอง เป็นการเทิดพระเกียรติต่อพระองค์ท่านอีกประการหนึ่งนะเจริญพร
สอง สาม โอ้ย วิ่งต่อ
เป็นตัวแทนของชุมชนเยาวราชนะครับ มาสักการะพระองค์ท่านนะครับ พระเจ้าตากสินมหาราช ถ้าไม่มีพระองค์ กอบกู้เอกราชก็คงไม่มีแผ่นดินไทยให้พวกเราได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขขนาดนี้ครับ
วันนี้ก็ดีใจ ที่เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ได้มีโอกาสมาแสดงความจงรักภักดีต่อองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเพราะว่าความกตัญญูเป็นสิ่งที่ดี และที่สำคัญที่สุดครับเรากตัญญูต่อผืนแผ่นดินที่พระองค์ท่านทรงแลกมาด้วยเลือดเนื้อ ไม่มีท่าน ไม่มีเราครับ
มันเป็นความภูมิใจ ที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ท่านเป็นผู้มีบุญบารมีมากในการช่วยเหลือคนไทยถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยถ้าเราไม่มีท่านในวันนั้นน่ะเราคงไม่มีวันนี้
รำลึกถึงเสมอว่าเราเป็นลูกของท่าน ท่านทรงมีพระคุณอันใหญ่หลวงกับบ้านเมืองเราในการประกาศและก็กู้อิสรภาพ เพราะนั้นเราสำนึกถึงใน พระคุณของท่านก็จัดงานเดินเทิดพระเกียรติพระเจ้าตากสินมหาราช คนธนบุรีนี่ รักและบูชาพระเจ้าตากสูงขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยไม่มีลดเลย ลูกหลานคนธนบุรีรู้ซึ้งในพระคุณท่านอยู่แล้ว จึงขอให้ทุกท่านเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ได้รำลึกถึงพระคุณของท่านให้มากยิ่งขึ้นครับ
ก็ฝากถึงประชาชนชาวธนบุรีที่มีความรักและความเคารพในสมเด็จพระเจ้าตากสิน ซึ่งมีบุญคุณต่อแผ่นดินมากมายคนที่เขาสร้างความดีไว้เนี่ยเราควรจะสรรเสริญแล้วก็ชวนทำเป็นตัวอย่างให้คนรุ่นหลังได้เห็น